สวัสดีครับยามเช้าวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม วันนี้เราได้มาที่เมืองกาญจนบุรี ก็มาพาไหว้พระ นะฮะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ ที่วัดกันดีกว่า ว่าโอเคไหมว่าที่วัดเป็นไง นี่ ที่วัด ก็ยังขาด ปัจจัยเยอะในการสร้างอุโบสถ ก็แนะนำ ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก มาเที่ยวได้ บรรยากาศรอบๆ ที่นี่ก็จะดังปู่ นินการนาคราชนะ แนะนำครับมาเที่ยว มาไหว้พระในตัวด้วย อากาศดีครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน เดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากันใหม่ นะ เดี๋ยวเราพาไปดูปู่ใกล้ๆกัน บางคนยังไม่เคยเห็น
วันนี้การคะแนนความประพฤติต้องมีนะการปฏิบัติตนต้อง มีกันเอง
สวัสดีครับคุณ นาควัชระ มาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวได้มาช่วยกันสร้าง ทางวัด
จอดอะไรตรงนั้นอ่ะ ลมนี่มันนะ
สาธุเพื่อนมาเที่ยวกันนะมาช่วยกันสร้างวงสร้างวัดกัน ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อ๋อเขาฝาก
เดี๋ยวผม ขอกลับไหว้พระอาจารย์แป๊บเนาะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็ดูพระอาจารย์กันดีกว่า โอ้คุณโจแหมเพื่อนโจหาตัวยากกันเนี่ยนานๆเจอกันที สบายดีเนาะ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้เที่ยวไหนพาลูกพาเมียเที่ยวไหน
ใช่ใช่เขาก็โมทนาเราก็ ไป
แม่ไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อนโจ <laughs> น่ามานะเพื่อน โอ้โหนอนอีกแล้วอย่านอนเยอะทำบุญมั่ง เนี่ยวัดเขายังไงไหมโบสถ์เบิร์ดยังสร้างไม่เสร็จตั้งกี่สิบปีเนี่ย ที่นี่ดังนะตอนหลังเริ่มดัง งวดที่แล้ว <clears throat> 3ตัวบน เขาถูก994กันโอ้โหเขตหนองแขมถูกกันเป็น หลายตังค์นะแต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่รู้ว่าเยอะ ทั้งโต๊ะทั้งเต็งทั้ง2ตัวเลยเห็นเขาว่ากัน โอเคเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่อีกสักรอบเดี๋ยวผมขอตัวไปไหว้พระอาจารย์ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับรอแป๊บหนึ่ง